อ๋อปกติทุกวันนี้พี่ก็เห็นจากข่าวในทีวีก็เรื่องทุจริตเรื่องการจำนำข้าวนี่แหละ
แค่เรื่องข้าวก็ตายแล้ว ใช่ถามว่าชาวนาได้ประโยชน์ไหมชาวนาก็ได้เหมือนกัน แต่มันไม่ได้ตามที่เขาบอกไว้ เอาภาษีของเราเนี่ยของประชาชนของคนทั้งประเทศเนี่ย มาค้ำประกันเรื่องราคาข้าว แล้วข้าวพวกนี้เก็บนานไม่ได้ ถ้าเก็บนานแล้วเนี่ยคุณภาพข้าวก็เสียไป ขายก็ไม่ได้ราคา ตอนนี้เราส่งออกไม่ได้แล้วตอนเนี้ยสู้เขาไม่ได้ ระยะยาวนี่ผลกระทบแน่นอนก็คือว่ารอบใหม่เนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีที่เก็บข้าวด้วย มันเอาทุกวิถีทางอ่ะอยากให้คนในครอบครัวดูแลคนในบ้านคนไหนที่ไม่รู้ ต้องบอกเขาว่าตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะ เราต้องสนใจ เพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคม อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลแล้วก็รักษาประเทศชาติของเราให้เหมือนเป็นหมาเฝ้าบ้านของเรา
กับหมาเฝ้าบ้าน